นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง แก้วตา ดวงใจ กามเทพน้อย คอยรัก ตอนที่ 4 รถยนต์ญี่ปุ่นกลางเก่ากลางใหม่ ค่อยๆแล่นออกจากบริษัท ต่างชาติแห่งหนึ่ง ท่ามกลางเวลาที่มีรถราติดขัดในเวลาเลิกงานของชาวกรุงเทพเมืองแห่งความวุ่นวาย วันนี้เป็นเย็นวันศุกร์ และพิมพ์ภัทรพรก็รู้ดีอยู่แล้วว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่รถราติดขัดมากที่สุด แม้ว่าตัวของเธอจะอยู่บนท้องถนน แต่หัวใจของเธอไปอยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว ป่านนี้ลูกๆคงหิวนม ความคิดของคุณแม่ลูกแฝดไม่มีอะไรมาก นอกจากจะคิดถึงลูกๆ แม้จะคิดถึงแต่ก็ยังไปไม่ถึงไหน ในเมื่อรถรายังติดขัดแน่นกันขนาดนี้ จนกระทั่งมีเสียงโทรศัพท์มือถือที่ดังแทรกเข้ามา พิมพ์ภัทรพรรีบกดรับสายเพราะเธอติดตั้งเอาไว้ที่คอนโซลอยู่แล้ว และจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากมารดาของเธอ แม่คะ พิมพ์กำลังขับรถกลับบ้าน แต่รถติดมากเลยค่ะ แม่รู้จ้ะ แม่รู้ แต่หนูจะคุยกับคุณผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า แม่ฟังเขาไม่เข้าใจ แม่แค่รู้ว่า เขามาหาหนู แม้เสียงของมารดาจะฟังดูราบเรียบ แต่เธอก็พอจะรู้ว่าท่านคงตื่นเต้นไม่น้อย ใครหรือคะคุณแม่ ลองคุยกับเขาดูก็แล้วกันจ้ะ พิมพ์ภัทราภรณ์ฟังเสียงกอกแกกนั้น หัวใจของเธอเกิดอาการแปลกปลาบวูบวาบ เหมือนจะมีอะไร บางอย่างเกิดขึ้น มันเป็นลางสังหรณ์ที่เธอ ก็อยากจะรู้ สวัสดีครับคุณพิมพ์ เสียงที่เอ่ยฟังดูทุ้มนุ่ม แม้สำเนียง เธอก็ยังพอจะคลับคล้ายคลับคลา คุณคือใครคะ เธอเอ่ยถามอย่างประหม่าเมื่อเอ่ยภาษาอังกฤษออกไป ผมคือแองเจโล เราพบกันเมื่อเกือบ2 ปีก่อน พิมพ์ภัทรพรตกใจจนเกือบจะเหยียบเบรก เธอตกใจ สีหน้าซีดสลับแดง นิ่งอึ้งไปเกือบ10 วินาทีจนอีกฝ่ายต้องเอ่ยทักขึ้นมาเสียก่อน คุณพิมพ์ยังอยู่ไหมครับ ค่ะ พอตั้งสติได้ก็รีบตอบ แน่ละ คำถามที่มีอยู่ในหัวตอนนี้มีมากมายที่อยากจะถามเขา เช่นว่า เขาตามหาเธอเจอได้อย่างไรกัน เขารู้ได้ยังไง อะไรอีกมากมาย แต่ตอนนี้เขาจะรู้ไหมว่าลูกของเธอคือลูกของเขาด้วย ผมขอโทษที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้า ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาละลาบละล้วง แต่นักสืบบอกข้อมูลเรื่องที่อยู่ผมก็เลยมาที่นี่ แต่ดูเหมือนคุณผู้หญิงจะพูดกับผมไม่รู้เรื่อง เธอคือแม่ของฉัน ท่านเป็นแค่แม่บ้านคงฟังคุณไม่รู้เรื่อง ได้โปรดรอฉันก่อน ดูเหมือนเขาจะนิ่งฟัง เด็กๆน่ารักมาก ในที่สุดเขาก็พูดออกมา อย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย และมันทำให้เธอทั้งกลัวและนึกโล่งใจ คุณตามสืบเรื่องของฉัน เธอถามเขา ครับ อันที่จริงคืนนั้นผมคิดว่าคุณจะอยู่รอ ผมไม่คิดว่า คุณมากับใคร คนเดียวครับ เธอถามเขาก่อนที่เขาจะพูดจบเสียด้วยซ้ำ และเธอก็นึกโล่งใจที่เขาพูดโดยไม่มีใครฟังอยู่ มันเป็นเรื่องที่น่าอับอาย ฉันไม่เคยพูดเรื่องของคุณมาก่อน เธอยอมพูดดีๆกับเขา ก็ในเมื่อเขาพูดจาสุภาพกับเธอ เธอก็ไม่จำเป็นต้องตีโพยตีพายอะไร ผมเข้าใจครับ ผมก็แค่ตามสืบเพราะอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ผมได้รู้ว่าโทนี่วางยาคุณ จบคำพูดของเขาเธอก็กลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็น อย่างน้อยเขาก็เข้าใจเธอ เธอมองทางอย่างไม่ค่อยมีสมาธิสักเท่าไหร่ แต่ก็ใกล้จะถึงบ้านเต็มทีแล้ว เอาอย่างนี้ได้ไหมคะคุณแองเจโล คุณช่วยรอฉันสักครู่ ฉันจะอธิบายให้คุณแม่ฟังเองค่ะ หวังว่าคุณคงไม่ทำให้คุณแม่อึดอัด เขาหัวเราะเบาๆ ผมมาอย่างมิตรนะครับ คำพูดของเขาทำให้เธออุ่นใจขึ้นเป็นกอง เธอจึงขอคุยกับมารดาบอกให้ท่านเข้าใจว่าเขาคือเพื่อนของเธอเท่านั้น เมื่อคุยกันเข้าใจแล้วเธอจึงวางสายและค่อยๆเรียกสติสัมปชัญญะกลับมาในการประคับประคองรถ เพื่อจะกลับให้ถึงบ้าน แม้ระยะทางไม่ไกลแต่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง แวบแรกที่เธอเห็นรถสีดำยี่ห้อแพงมาจอดอยู่ที่หน้าบ้าน ไม่รู้ว่าเขาขับมาเอง หรืออย่างไรแต่เธอไม่ทันได้สงสัยอะไร เธอก็เห็นส้มรีบออกมาเปิดประตูต้อนรับ ก่อนจะรีบรับข้าวของจากมือของเธอ แก้วตากับดวงใจล่ะ หลับค่ะ ยังไม่ตื่นเลย เธอยังไม่ทันได้ถามต่อก็เห็นเขา ใช่ เขาคือคนที่เธอจำได้ แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่หน้าตาดีที่สุด แต่เขาก็สุภาพกับเธอที่สุดในค่ำคืนนั้น ผู้ชายตัวสูง สวมสูทสีดำดูสมาร์ท ผมของเขาสีดำเข้ม คิ้วเข้มไว้เครานิดๆดูขรึมๆ แม้ว่าวันนี้เขาจะไม่ได้สวมสูท แต่สวมเสื้อเชิ้ตสบายๆ พับแขน มีเหงื่อซึม แต่ก็ดูดี คุณแองเจโล เธอเป็นฝ่ายเอ่ยทักทายเขาก่อน คุณพิมพ์ เขาค้อมศีรษะลงนิดหน่อย น้ำเสียงของเขาฟังดูอ่อนโยน ไม่ผิดจากวันแรกที่เธอได้พบเขา ทั้งคู่ต่างมองประเมินกันและกันอยู่ในที แองเจโลเห็นหญิงสาว คืนเดียวของเขา เธอมีท่าทางไม่แปลกแตกต่างแค่ดูท้วมขึ้นมา ทว่าใบหน้ายังคงหวานเหมือนเดิม และยังคงดูน่าทะนุถนอมในสายตาของเขา เขายักไหล่นิดๆเมื่อสายตาของเธอที่มองมายังคงเต็มไปด้วยคำถาม และเขาเองก็อยากจะถามเธอด้วยเช่นกัน เขามีซองเอกสารมาด้วยแล้วเขาก็ยื่นให้เธอดูที่หน้าบ้านนั่นเอง แม้เธอจะตกใจนิดๆแต่เธอก็สุดจะคาดเดา เขาแค่แสดงความบริสุทธิ์ใจเรื่องที่เขาจ้างนักสืบให้สืบเรื่องราวของเธอ และเธอก็เห็นภาพของเธอ ภาพของลูกๆ คุณคงลำบากมากสินะ เธอถอนหายใจนิดๆ เพราะทุกวันนี้เธอยังเห็นภาพของพ่อที่มองเธอด้วยสายตาแห่งความผิดหวัง ท่านอุตส่าห์ส่งเสียให้เธอเรียนจนจบแต่สุดท้ายเพราะเชื่อใจคนไว้ใจสายเลือดของตัวเองจึงทำให้เธอได้พบจุดจบไม่งดงามนัก และด้วยความอิจฉาริษยาของคนนั้นมันช่างทำให้เธอเจ็บปวดรวดร้าว สุดท้ายเธอก็กล้ำกลืนมันลงไว้ ช่างมันเถอะค่ะ เธอตอบออกไปในที่สุดก่อนจะเก็บภาพใส่ซองสีน้ำตาล เชิญในบ้านเถอะค่ะ ตรงนี้มันร้อน เธอพยายามเชื้อเชิญ เดี๋ยวครับ เขารั้งรอ ผมอยากรู้ว่าเด็กๆคือลูกของผมใช่ไหม เธอเงยหน้าเพื่อสบตากับเขา ดวงตาเข้มสีดำสนิทจ้องมองเธอกลับ แสดงให้เห็นว่าเขาอยากรู้จริงๆ เธอจึงพยักหน้าอย่างยอมรับ คุณอยากจะตรวจ DNA ก็ได้ แต่ฉันขอแค่อย่างเดียวค่ะ คุณแองเจโล เขาตื่นเต้นนิดๆ แต่ก็อยากรู้เรื่องจากปากของเธอด้วย เขาเดาไม่ผิด และตอนนี้เขาก็ได้รู้แล้ว อะไรครับ อย่าเอาพวกแกไปจากฉัน พวกแกคือชีวิตที่เหลืออยู่ของฉันค่ะ หวังว่าคุณคงเข้าใจ คำพูดของเธอฟังดูเศร้าสร้อยยิ่งนัก จนเขาเองก็ยังรู้สึกใจหาย ไม่ใช่แค่คำพูด แต่ยังเป็นสีหน้าและแววตาของเธอด้วย เขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอคิด เธอคิดว่าเขาจะมาพรากลูกของเธอไปอย่างนั้นหรือ ทำไมกันล่ะ คำถามยังไม่สิ้นสุด และทั้งคู่ก็ทำได้เพียงพูดคุยเจรจา เพราะต่างฝ่ายยังต่างประเมินกันและกัน และเขาก็ยังต้องการเวลา หรือว่าเขาต้องการจะทำความรู้จักทั้งพิมพ์ ภัทรพรกับลูกๆ ที่เธอยอมรับว่าเขาคือพ่อของแกอย่างไม่คิดปิดบัง จบแล้วนะคะ แก้วตา ดวงใจ กามเทพน้อยคอยรัก เป็นตอนที่ 4 แล้วนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอย่างที่บอกนะ ตอนนี้มีเพื่อนๆเข้ามาติดตามกันเยอะเนาะ ตาก็ฝากนิยายของตาด้วยนะคะ ตาเขียนด้วยตัวเองเนาะ เหมือนอย่างที่ตาบอกนะคะ ตาเขียนด้วยตัวเอง เขียนก็คือเขียนใช้ปากกากับกระดาษแล้วก็มือเนาะ ตอนนี้ตาลง2ตอนเนาะ ถ้ามีเวลานะคะ วันไหนที่ไม่มีเวลาเขียนไม่มีเวลาลงจริง ตาจะลงในชุมชนเพื่อแจ้งล่วงหน้าให้ทราบนะคะ ช่วงนี้ตายังมีเวลาค่ะ ตาก็เลยยังเขียนได้อยู่เนาะ ตาจะลงเที่ยงเนาะ เที่ยงกับ 15 นาฬิกานะคะ ประมาณนี้แหละ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป แล้วก็ฝากเรื่องชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ตาจะได้มีเงินเดือนมีแรงทำต่อไปเนาะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist เลยเนาะ ตาจะพยายามใส่ playlist ให้ครบทุกตัวจนกว่าจะจบนะคะ ขอบคุณล่วงหน้า รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ